รายการอมตะบ้านโหรกับอาจารย์วิโรจโหรา
ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ อาจารย์วิโรจโหราในอมตะบ้านโหรนะครับ จะนำเรื่องราวสื่อสารดีๆข่าวดีๆและ สาระบันเทิงบ้างและความรู้เก็บเกี่ยวมาเล่าสู่ท่านฟังและในวันนี้อาจารย์วิโรจน์ก็จะมาพูดถึงในดาวที่จะมีบทบาทสำคัญในจักรราศีของรอบจักรวาลนะครับ ดาวใหญ่ย้ายอีกแล้วนะฮะครั้งที่แล้วเพิ่งย้ายไปแต่ครั้งนี้เป็นการย้ายกลับนะครับเหมือนกับ ถ้าดาวเสาร์เนี่ยเราจะเปรียบเสมือนอุปมาอุปไมยเหมือนก้อนหินเลยเพราะดาวเนี่ยเป็นดาวธาตุไฟก็จริงแต่แฝงด้วยอยู่ใน มีอานุภาพแห่งธาตุดินของหนักๆนะครับเหมือนกับลูกที่หิน กิ้งไปและหินกำลังกิ้งกลับมาและวันที่ 23 นะครับสิงหาเนี้ย ดาวเสาร์เพิ่งย้ายไปเขาเรียกว่ามีการเดินถอยหลังในระบบของโหราศาสตร์เขาจะพูดในเขาเรียกว่าศัพท์ในเชิงของโหราศาสตร์ พัก มนเสริฐความหมายของคำว่าพักเนี่ยในที่นี้หมายถึงดาวเดินถอยหลัง เรียกว่าดาวเดินวิปริต ดาววิปริตนะมีดีมีเสียนะอย่าเพิ่งตกใจแล้ว มนคือเมื่อเดินผิดเดินถอยหลังแล้วจะมีการหยุดนิ่ง เขาเรียกว่ามน มึนๆนะ เสิร์ช หมายถึงเดินเร็วในอาการเนี่ยที่เราเล่าแต่ละช็อตนี้นะมาเทียบกับเรื่องดวงนะเดี๋ยวนะพักถอยหลังเมา มนสลัดหัวมึนๆเสิร์ชเมื่อรู้ตัวว่าไม่ทันเพื่อนแล้ว อ้าวเพื่อนก็เดินไปถึงโน่นแล้ว2ราศี3ราศีโอ้ยฉันตามเดี๋ยวไป เข้าเฝ้ากับเทวดาองค์ใหญ่ไม่ทันก็จะต้องรีบเดินเร็วละ เสิร์ชหมายถึง speed แล้วนะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ในการที่ว่าเหมือนกับว่าพัก อย่างหนึ่งมนอย่างหนึ่ง เสิร์ชอย่างหนึ่งนะมันก็จะมาดูในการที่ว่าทำไมโหราศาสตร์เนี่ยทำไมมันแยบยลมันมีกล มีมนวางไว้ขอบกระดานโหรเขาเรียกว่าเหลี่ยมครูเห็นไหมเหลี่ยมครูเนี่ยบางทีเนี่ยเอ๊ะทำไมอาจารย์เนี่ยทำไมอ่านดวงเนี่ยโอ้โหช่ำชองแล้วอะไร ถามไม่บอกด้วยนะเขาเรียกว่าซ่อนเหลี่ยมอมภูมิครูนะเขาเรียกว่าเคาะเคาะไว้ครูจะรู้เองเอ๊ะครูทายยังไงอ่ะโอ้โหทายเป๊ะเลยคนอื่นเขาทายดีดีดีครูนี่ทายเสียคนอื่นเขาทายเสียเสียครู ฟันธง ม้วนกระดาน ยังไง ดีเอ๊ะมันสวนกับเขานะเพราะเขาดูตรงนี้แหละ พัก มนเสิร์ช นี่แหละนี่แหละอาจารย์เนี่ยก็เอาทริคเขาเรียกว่าในโหราศาสตร์มาให้ดูอ่ะเรามาพูดถึงว่าดาวเสาร์เนี่ยย้ายเมื่อวันที่23นะฮะสิงหาเนี่ยย้ายเอฟเฟกต์มาแล้วนะฮะบางคนเห็นเลยบางคนเอ๊ะฉันดีดีเธอทำไมชะงักแล้วบางทีอุ้ยคำควรมาชะงักชะงักเอ๊ะมันมีลาภลอยเข้ามาอ้าวทีนี้ล่ะเราจะบอกว่ามันตามดวงนะตามดวงดวงมันมียังไงเอ๊ะถ้าดูแล้วปกติแล้วมันน่าจะไม่ใช่นะเราจะมาว่ากันเลยใน12ราศีแต่ก่อนที่จะเข้ามาถึง ดวง12ราศีนะฮะอย่าลืม กดไลค์กดถูกใจและกดติดตามเราจะได้ ต่อเนื่องกันในสาระดีๆที่อาจารย์วิโรจน์โหรานำมาเสนอในอมตะบ้านโหรนะครับ อ่ะราศีเมษราศีเมษเนี่ย เห็นแล้วเปล่งปลั่งเลยนะราศีเมษเนี่ยเมื่อได้ ตัวเองเนี่ยอยู่ในราศีแม่ธาตุธาตุไฟ เห็นปฏิกิริยาเลยว่าดาวที่มาส่งเสริมเนี่ยไฟ ยิ่งได้อะไรเข้ามา ได้ธาตุไฟได้ธาตุลมมาเสริมธาตุไฟได้แก่ดาวเสาร์นะฮะ แล้วก็อยู่กัน ที่11ราศี นะก็คือเป็นลาภะแก่ราศีเมษลาภะแปลว่าอะไรโชคลาภแล้วอะไรมีดาวราหูนะก็เป็นโชคแล้วดาวเสาร์เสาร์ราหูดาวคู่มิตรได้การสนับสนุนจากคู่มิตรที่ดีผลักดันเป็นในเรื่องของโชคลาภลาภลอยและก็ในเรื่องของการค้านะครับราศีเมษถือว่ามีบทบาทแต่ก่อนอื่นก่อนใดนะฮะอาจารย์จะต้องแยกแยะว่าในเข่งรวมเนี่ยมันไม่ใช่ว่า จะเหมาหมดว่าดีหมดบางคนจะมีข้อโต้แย้งเพราะว่ามีอะไรวัตถุประสงค์อย่ามีของเสียเข้าไปปนอยู่อย่ามีดาวศุกร์ ซึ่งมีอริคู่ศัตรูกับดาวเสาร์นะมันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่มีดาวจันทร์เข้าไปแทรก ก็ไม่ได้ว่าได้แต่ไม่สมบูรณ์ได้และต้องมีแบ่งราศีเมษถือว่าได้ผล บวกเนี่ย อาจารย์เนี่ยให้เกิน 80% เลยนะครับให้เกินไว้ 80% ก็ถือว่าได้อะไรที่มันเป็นลาภะเนี่ยมันลาภลอยลาภลื่นนะฮะเราก็ผ่านมาที่ราศีพฤษภราศีพฤษภเนี่ยมันจะมาได้ในเรื่องของการงาน แต่ว่าในราศีพฤษภเนี่ยจะบอกว่าราหูเนี่ยถ้าไปทำการค้าเกี่ยวกับทางสายจีนนะฮะเพราะราหูเนี่ยมันแปลดาวไปทางดาวจีนแล้วก็มีในเรื่องของธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการหนุนนำในการที่ออนไลน์ค้าขายนะดีเป็นพวกที่ไลฟ์สดขายของสดโอ้อะไรๆเนี่ยนะครับถือว่าดีนะครับมีโอกาสที่ได้จับเงินก้อนใหญ่ด้วยจับเงินก้อนใหญ่เพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เนี่ยเวลาไม่ให้เนี่ยไม่ให้หรอกแต่เวลาให้เนี่ยชุดใหญ่นะฮะจัดเลยว่าจัดชุดใหญ่เปิดไฟหน้าเลยได้เลยนะโอเคผ่านมาที่ราศีเมถุนราศีเมถุนเนี่ย ตัวท่านเองเนี่ยก็อยู่หนึ่งในธาตุลม นะแต่ว่าถ้ามีมุมมองมีมุมที่เดินเนี่ยราศีเนี่ยจะขยับขยายค้าขายเกี่ยวกับต่างประเทศได้ดี ค้าขายกับมิตรสหายทางไกลดีมากเลยนะครับราศีนี้แต่ว่าราศีเนี่ยก็จะเห็นดาวพฤหัสเข้ามานะดาวพฤหัสตั้งรับอยู่เข้ามาอยู่ในอีกมุมหนึ่งพฤหัสนะฮะเป็นราศีคูถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นมีพระเกศอยู่ในช่วงนี้นะถ้าได้ทำบุญไหว้พระ กับวัดที่ วัดไกลวัดธุรกันดารนะเพราะเสาเนี่ยจะบอกถึงว่าธุรกันดารวัดที่มีพญานาคนะก็จะเด่นมากนะในเรื่อง โชคลาภแล้วในเรื่องโชคลาภเนี่ยราศีเมถุนรับอานิสงส์เต็มๆเพราะว่าเราดาวเสาร์กับราหูเนี่ยเข้ามาอยู่เป็นตีโกณร่วมธาตุถือให้แรงคุณในเรื่องของชื่อเสียงหน้าที่การงานนะครับก็อะไรที่คุณงามความดีที่เคยทำเอาไว้แล้วเนี่ยที่เก็บห่อไว้ใต้ถุงใต้โต๊ะ ผู้ใหญ่มองไม่เห็นเท่านี้แหละผู้ใหญ่เนี่ยแอบจะมีซองแดงให้คุณนะแต่อาจจะมีโบนัสมีอะไรเนี่ยแต่ว่าเป็นลาภก้อนใหญ่แหละหน้าที่การงานตำแหน่งนะถ้าใครอยู่ ในมุมของด้านของตำแหน่งก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งนั้นกรกฎค่อนข้างจะเหนื่อยละ กรกฎนะค่อนข้างที่จะต้องรับภาระเพราะว่าในตัวเรือนของดาวกรกฎเนี่ยดาวกรกฎเป็นแม่ธาตุน้ำแต่เมื่อมีดาวธาตุไฟนะฮะดาวธาตุไฟนะไม่ได้ให้คุณเลยแล้วก็ดาวธาตุลมของราหูก็ไม่ได้ให้คุณเฉพาะดาวเจ้าเรือนของกรกฎคือดาวจันทร์ดาวจันทร์มีราหู กับดาวเสาร์เข้านิทานชาติเวรมันจะบอกว่าภาระหนี้สิน ปวดหัวนะฮะ ก็ขอภาวนาให้ผ่านแต่ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวท้ายๆเนี่ยอาจารย์จะชี้แนะว่า ทุกปัญหามีทางออกและทุกทางออกมีทางที่จะเสริมดวงแก้ดวงอะไรที่มันร้ายจะได้ดีขึ้นนะฮะอาจารย์จะบอกในท้ายๆของรายการมาต่อกันที่ราศีสิงห์นะฮะในราศีสิงห์นะฮะก็ ถือว่า ไม่ค่อยได้ให้คุณเพราะว่าเสาเนี่ยเสาเพ่งเล็งลักและอสุรานะฮะ เสาเพ่งเล็งลักและอสุราอสุรานี่คือดาวราหู ครูว่าไว้นะฮะมันร้อนนะตัวเองก็ร้อนอยู่แล้วเหมือนกับอาทิตย์ที่ร้อนอยู่แล้วแต่ยังมีเตาถ่าน เหมือนเตาถ่านหรือถ่านหินถ่านลาวามันไหลกองอยู่หน้าบ้านอีกว้าว แต่ไม่ได้พูดให้เหนื่อยนะบางอย่างนี้นะอะไรที่มัน ไหลออกมาแล้วเนี่ย ลาวาเมื่อเย็นแล้วบางทีเนี่ยอาจจะได้แร่ธาตุธรรมชาติเพราะฉะนั้นการหลอมเหล็กหลอมกระบี่นะฮะก็อาจจะได้ใช้จังหวะนี้แหละ อดทนต่อสู้และ จะได้ดีแต่ว่าในช่วงนี้ ให้ระวังนิดหนึ่งเมื่อราหูเล็งอาทิตย์ คู่มิตร จับผิด ผู้ใหญ่ จับผิด นินทาน้องเลื่อยกระไดพี่ ชิงเก้าอี้ของพี่พี่ระวังให้ดีนะน้องจ๊ะน้องจ๋าน้องปากหวานน้องพี่จ๊ะพี่จ๋าโดนมาแล้วโดนมาแล้วนะก็หลายคนโดนมาแล้วน้ำตาร่วงเลยนะก็คือให้ระมัดระวังละเอาก็คือว่าแต่ว่าถ้าใครโดนช่วงนี้นะฮะ ให้ดูแลว่าไฟในบ้าน สิ่งที่จะเห็นนะไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียหายนะเปลี่ยนซ่อมนะถ้าไม่ซ่อมไม่อะไรเนี่ยอาจารย์บอกไว้เลยนะคุณลองดูดิ ตามัวตาเคืองแสบตาทั้งอะไรเนี่ยมันจะเข้าปัญหาของเรื่องตาแล้วเรื่องของครอบครัวช่วงนี้ใครที่ คู่รักนะจีบกันใหม่ๆก็ต้องระวังนิดหนึ่งก็จะมีพ่อแง่แม่งอนจับผิดนะคอยจับผิดผิดเวลาผิดกินผิดอะไรก็มาแล้วแต่เนี่ยก็มันรู้สึกว่าผิดหูผิดตาผิดใจกันนะให้ซอฟๆหน่อยซอฟๆเราพอเรารู้อ่ะเรารู้เราก็เบานะครับ หนักเบาให้อภัยซึ่งกันและกันมันไปได้เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ขยับขยายของดาวเนี่ยพอมันเลื่อนผ่านไปมันก็จะดีขึ้นแต่ช่วงเนี้ยบอกเลยว่า ร้อนนะอะไรที่ร้อนๆเราก็อย่าไปเสริมมันอย่าไปกระตุ้นมัน เรามาต่อกันที่ราศีกันราศีกันก็จะมี ความเครียดสะสม รู้สึกว่าคนราศีกันเนี่ยนะจะรู้สึกตัวเองเลยว่าช่วงเนี้ยจะมึนๆและนอนไม่หลับนะฮะจะมีการเวียนหัวบ้างอะไรบ้างนั่งก็ เวียนลุกขึ้นก็มึนนะฮะเพราะว่าดาวเนี่ยมันเพิ่งโยกย้ายแล้วก็มันให้จังหวะในที่เอฟเฟกต์เขาเรียกว่ามูลของเอฟเฟกต์ของดวงดาวเพราะฉะนั้นอย่านอนดึกมากเกินไป แล้วก็ ใครมีปัญหาเรื่องของหนี้สินนะก็ ค่อยผ่อนค่อยเบาค่อยสู้ ช่วงราศีกัน มาราศีตุลนะถือว่าราศีตุลเนี่ยได้อะไรที่ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเพราะราศีตุลเนี่ย เป็น แม่ธาตุลม และตอนนี้ดาวธาตุลมครบสมบูรณ์แบบในองค์ประชุม ถือว่าตีโกนร่วมธาตุ ใบพัด3ใบนะฮะ ทำงานนะครับไป จะทำอะไร มันจะเกิดไอเดียใหม่ๆความคิดใหม่ๆเพราะว่าดาวที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันเป็นให้ความว่าปุตตะ ปุตตะแปลว่าใหม่ นะบางคนได้ลูก บางคนได้ลูกน้อง แล้วลูกน้องที่มาเนี่ยเป็นคู่มิตรที่ดีนะแล้วก็ได้ สัตว์สี่เท้า ได้สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยอาจจะมีน้องหมาน้องแมวนะว่าจะอาจจะมีงานการใหม่ๆ อาชีพใหม่ๆแล้วก็ลูกน้องบริวารดีนะฮะดี ดาวราศีต่อไปก็คือราศีพิจิก นะฮะ ในราศีพิจิกเนี่ยให้ระมัดระวังนะฮะในเรื่องของ บ้านนะฮะจะมีปัญหาแต่ว่าราศีพิจิกเนี่ยถ้าไปแก้เนี่ยในการที่อะไรดูแลเกี่ยวกับบ้านและรถของตัวเองนะอาจจะมีปัญหาเรื่องต้องซ่อมต้องทำแล้วก็บ้านมีปวดปวก มอดแมลงแล้วสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านนะฮะให้ดูเรื่องระบบ เลือดของตัวเองด้วยนะฮะเพราะว่าราศีพิจิกเนี่ยเวลามันมีอะไรเขาเรียกว่าเลือดลม เข้าปัญหาของเลือดลมนะ ผ่านมาจากราศีพิจิกเข้าราศีธนู ราศีธนูจะได้เพื่อนนะได้เพื่อนได้มีการเปลี่ยนแปลงของ งานที่ทำอยู่แล้วอาจจะมีการสะดุดก่อนนะ สะดุดแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนโยกย้ายสายงานเปลี่ยนไปใน แนวทางไหนแนวทางที่ดีนะอะไรที่ไม่เคย จะได้ทำและอะไรที่เคยทำแล้วและหยุดไปแล้ว ต้องมีการว่าหยุดไปแล้วนะ จะกลับขึ้นมาทำใหม่และดีนะในราศีธนูเหมือนกับดอกธนูที่หยิบมาแล้วแต่ยังไม่ยิงเที่ยวนี้ได้ยิงแล้วเปี้ยงนะทีนี้แม่นยำและ ได้ผลนะครับเอาเป็นกำลังใจให้ ราศีมังกรถือว่าเป็นราศีแม่ธาตุดิน นะราศีมังกรเนี่ยถือว่าผมให้คะแนนเนี่ย ถึง90เลยนะเพราะอะไร 1ราศีมังกรเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน ของใครของ ดาวเสาร์เองดาวเสาร์เป็นบ้านตัวเองและตัวเองได้ไปอยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งของบ้านตัวเองซึ่งดาวเสาร์เดิมๆเนี่ย มีสองบ้าน บ้านหนึ่งคือราศีมังกรอีกบ้านหนึ่งคือราศีกุมแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาถือว่าดาวราหูเดิน ไป12ราศีหาบ้านไม่ได้ นะมาได้ดาวเสาร์เป็นดาวคู่มิตรแบ่งครึ่งห้องของบ้านราศีกุมให้กับราหูอยู่เพราะฉะนั้นราหูเนี่ยจะซี ปึกซีปักรักกับดาวเสาร์เป็นเพื่อนสนิทกันเขาเรียกว่าถึงไหนถึงกัน ใครรังแกดาวเสาร์ราหูช่วยใครรังแกราหูราหูขัดสนเท่าไหร่ ดาวเสาร์ช่วยเมื่อ ดาวราหูเดินไปทุกราศีไม่มีใครต้อนรับแต่วันนี้ดาวราหูเดินกลับมาถึงบ้านตัวเองนะและราหู เดิน ไปสร้างเนื้อสร้างตัว18ปีและ18ปีเนี่ยราหูเก็บเกี่ยวประสบการณ์กลับมาบ้านตัวเองกลับมาอยู่กับคู่มิตรคู่ซีนะราศี กุมนะเพราะฉะนั้นนะราหูเนี่ยจะตอบแทนน้ำใจเนี่ยให้กับดาวราศีมังกรนะให้กับเนี่ยแล้วก็มายืนอยู่ในบ้านเนี่ยกลายว่าเป็นเรือนของการเงินเพราะฉะนั้นจะให้ ทุนก็ดีจะให้ความคิดคำอ่านก็ดีจะให้โอกาสช่องทางและนำ ยุทธวิธี ข้อมูลต่างๆราหูจะมอบให้กับดาวเสาร์นะครับก็ถือว่าผมให้คะแนนที่ราศีมังกรเนี่ยถึง 90% ว่ามีช่องทางอะไรที่ดีนะครับใครที่ทุกข์ร้อนอยู่เครียดๆอยู่เนี่ยตบมือได้เลยแล้วก็รอดูว่า ถ้ามีโอกาสแล้วนะต้องทำด้วยนะมีโอกาสมีช่องทางแล้วไม่ใช่รู้แล้วก็ยังไม่ทำไม่อะไรก็ไม่เอานะก็ถือว่ารอให้บุญหล่นทับมันเป็นไปไม่ได้แล้วชาวราศีมังกรเนี่ย พิจารณาได้เลยนะในช่วงเนี่ยใกล้ๆเนี่ยแล้วก็ระยะอันใกล้เนี่ยจะมีเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆเจ้านายเก่าหรืองานเก่าๆที่ทำไว้แล้วยังค้างคาหรืออะไรเนี่ย จะมาได้แล้ว ได้ทำใหม่ได้ทำอะไรทำแล้วดีเพราะว่ามันจะมีเทคโนโลยีใหม่มันครั้งที่แล้วเนี่ยเราเก็บเกี่ยวทำมาแล้วแต่มันไม่สำเร็จแต่เที่ยวเนี่ยมันมีเพื่อนคู่มิตรมาให้แล้วก็ช่วยเหลือผ่านและดีด้วยนะครับส่วนในราศีกุมเนี่ยถือว่าเป็นราศีของเจ้าบ้านของตัวเองเลยซึ่งดาวเสาร์ก็เป็นบ้านตัวเองดาวราหูก็เป็นบ้านตัวเองถ้าไม่ทำร้ายตัวเองบางคนยังมีบ้านดีๆเนี่ยแต่ว่าประมาทพลาดพลั้งเอาบ้านไปค้ำเอาอะไรไป แล้วก็แต่ว่าอย่าลืมนะว่าราหูกับเสาร์เนี่ยก็ว่า มีเฮฮาปาร์ตี้ ถ้าตัวเจ้าเรือนของบ้านเองเนี่ยมัวแต่สำมะเลเทเมาคิดว่ามีโชคดีลาภลอยและใช้ไม่หมดนะก็ถือว่าเป็นการพลาดอย่างใหญ่หลวงเพราะจริงๆเนี่ยเป็นโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงนี้แต่บางคนคิดว่าโอ้ยเงินอยู่ในอากาศจับมาเดี๋ยวก็ใช้ไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ของเราเดี๋ยวก็ใช้ไม่หมดก็ ไม่ได้ใช้คิดไปอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยไม่เหลือไว้ใช้อ่ะให้ อยู่อย่างที่ไม่ประมาทนะราศีมีนถือว่าเป็นราศีธาตุน้ำแต่ว่ามีลมสบายๆหนุนหลังแต่ว่า ไม่ครบทีเดียวนะมีดาวธาตุไฟเข้ามาหนุนหลังด้วย เพราะฉะนั้นราศีมีนผมถือว่าให้กลางๆแค่50กับ50เป็นราศีที่ต้องใช้ ความสามารถตัวเองในการที่ จะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นเพราะว่าในช่องทางของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีมันสมองมีความรู้ความสามารถแต่ว่า ขงเบ้งเนี่ย เก็บตัวอยู่จะต้องรอให้คนมาเชิญแต่ว่า เที่ยวนี้นะฮะสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษแต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมฮะวีรบุรุษเขาสร้างสถานการณ์อย่ารอให้เขามาง้ออย่าหาโอกาสใช้ความรู้ความสามารถของราศีมีนเนี่ยถ้าคนที่ได้ดาวพฤหัสสวยดีนะฮะพวกนี้เป็นชาวภูมิปัญญาแต่ว่าชาวภูมิปัญญาเนี่ยใช้ปัญญาในที่ถูกที่ควรนะฮะจะได้ พัฒนาแล้วก็ช่วยสร้างฐานะของให้ท่านได้ดีขึ้นเมื่อที่มีดาว ค้ำอยู่ข้างหลังถือว่าดาวที่อยู่วิราชของเรือนเนี่ยไม่ใช่ว่าถือว่าเสียนะแต่ว่าถ้าเราหยิบเหมือนกระบี่งามนะฮะดึงออกจากฝักได้เอามาใช้นะฮะจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสหาช่องทางแต่ต้องใช้ด้วยภูมิปัญญาดาวพฤหัสนะช่วงนี้ ไป อยู่ในเรือนของเมถุนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นในรูปทรงของนักวิชาการบางทีเนี่ยหรือพระครูพระแพทย์หมอ เมถุนคือราศีของศาสตร์โลกคือสังคม เมถุนบางทีก็คือว่า โลกียะ โลกียะเกี่ยวกับเรื่องของโลกเรื่องของ กามนะฮะก็จะอาจเดินเสียศูนย์เสียทรงบ้างนะแต่วันนี้เรามาว่ากันในเรื่องของดาวเสาร์บทสรุปของดาวเสาร์เนี่ยที่อาจารย์ยกกล่าวยกเอ่ยมาหมดแล้วเนี่ยมันก็จะตามคุณภาพดาวแต่ว่าคุณภาพดาวเนี่ยมันจะมี มากมีน้อยทองคำแต่ละประเทศขายได้ในน้ำหนักเดียวกันแต่ราคาไม่เท่ากันเพราะอะไรเปอร์เซ็นต์ทองเช่นเดียวกันว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราให้ไว้ในคุณภาพดาวของราศีเมษก็ดีราศีตุลก็ดีราศีมังกรก็ใช่แต่ไม่มีวัตถุเจือปนเสียเข้าไปอยู่ในนั้นหมายถึงว่าดาวที่ให้คุณแล้วแต่ไม่ใช่มีดาวที่ให้โทษอยู่เพราะฉะนั้นบางอย่างมันจะทำให้ลดหลั่นกันไปถ้าอยากจะรู้จริงๆว่าได้คุณภาพขนาดไหนแยกแยะวิเคราะห์เจาะลึกมาถึงดวงของท่านโดยเฉพาะติดต่อดูดวงกับอาจารย์วิโรจน์โหราในช่องทางที่ติดต่อนี้ได้เลยครับก่อนจบรายการอาจารย์จะขอฝากไว้ในอ้อมแขนนะฮะน้ำหอมมหาเสน่ห์ของอาจารย์วิโรจน์โหรานะครับน้ำหอมรุ่นนี้เป็นหัวเชื้อน้ำหอมไม่ต้องฉีดพ่นให้เปลืองนะครับเพียงแต่กิ้งเบาๆนิดๆแต่กลิ่น ติดทนนานและหอมสดชื่น เพิ่มบารมีเสน่ห์เมตตามหานิยมและทำให้ตัวท่านมีกลิ่นหอมกายหอมนะครับกับน้ำหอมของอาจารย์วิโรจน์โหรานะครับราคาเบาๆนะครับค่าครูเบาๆเพียง399นะครับ สนใจทักมานะครับกับน้ำหอมมูมายามหาเสน่ห์ของอาจารย์วิโรจน์โหรา ครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ประสบกับความสมหวังอะไรที่อาจารย์วิโรจน์ทำนายทายทักว่าดีก็ขอให้ได้ผลดีและเกิน100% อะไรที่มีติดติดขัดขัดขอให้มันสะบัดหายนะฮะให้จากแล้วมาลายไป อะไรที่ไม่ดีไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็ขอให้คาดแคล้วจาก สิ่งที่ ความทุกข์ความเครียดขอให้มีแต่มิตรดีๆ อะไรดีๆและดีครับสวัสดีครับ